สวัสดีครับ ผมยงยุทธพูนทรัพย์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแปลกหน่อยนะครับ กับเจ้า จอยแพดนะครับ จอยแพดที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ผมนำมาขายนะครับ เพราะว่ามันเป็นจอยที่โอเคเลยที่แบบว่า เราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเครื่องเกมที่ราคาหลายพันนะครับ เจ้าจอยแพดตัวเนี้ยโอเคเลยนะครับ เกมมันมาจากไหน เกมมันไม่ได้มาจากเครื่องเกมเลยครับ เกมมาจากสมาร์ทโฟนของคุณเนี่ยแหละครับ โทรศัพท์มือถือที่คุณใช้หรือแท็บเล็ตที่คุณมีนะครับ มันเป็นจอยบลูทูธที่ สุดยอดอ่ะ ส่วนตัวผมนะ เนี่ยครับ คุณดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะ หน้าต่างมันเนี่ยจะคล้ายๆกับจอย PlayStation กับจอย Xbox ผสมผสานกันนะครับ แล้วบวกผสมผสานกับความเป็น Android นะครับ เนื่องจากว่าเขามีปุ่มเพิ่มเสียงและปุ่มลดเสียงไปในตัวนะครับ ปุ่ม ถอยหลังและเดินหน้านะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Start Stop ปุ่มด้านล่างเนี่ยช่วงนี้เป็นปุ่มที่ใช้ในการดูหนังกับฟังเพลงนะครับ นี่เลยเบ็ดเสร็จเลย คุณไม่ต้องไปกดอะไรเลยเนี่ย มันมีเบ็ดเสร็จอยู่เนี้ยปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนี่ยเห็นไหมปุ่มกอกลับถอยหลังหรือปุ่มเล่น ปุ่ม stop start stop home มีหมดนะครับ และนี้จะเป็นไกนะครับ เป็นไกที่คุณเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสมาร์ทโฟนจอไม่เกิน 6 นิ้วนะ ก็มาใส่ตรงนี้แล้วก็เล่นเกมกันได้เลยนะ สามารถยืดได้ถึง 6 นิ้วเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนรอบๆปุ่มกันนะครับ ก็จะมีปุ่ม X Y A B นะครับ จะคล้ายๆกับของ Xbox นะครับ ปุ่ม Analog ด้วยนะครับ Analog นี่เลย ซ้ายขวาหน้าหลัง เนี่ย Analog และด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ จะมีปุ่ม R กับปุ่ม L นะครับ เอาไว้เหมาะสำหรับพวกชอบเล่นเกมแบบโหดๆหน่อยเนาะ เกมยิงเนาะ แล้วจะมีพลิกมาด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นปุ่ม เห็นไหมครับ จะเป็นปุ่ม R2 กับ L2 เห็นไหมอย่างที่ผมบอกว่ามันผสมผสานกันทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น PlayStation หรือ Xbox นะครับ หรือผสมความเป็น Android ลงไปด้วยนะครับ ทีนี้ ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ ผมจะสำหรับคนที่ได้ไปเนี่ย ก็กดปุ่ม X กับปุ่ม Home นะกดปุ่ม X ค้างก่อนแป๊บนึง แล้วก็กดปุ่ม Home ตามนะครับ ก็จะเป็นการค้นหาปล่อยสัญญาณบลูทูธนะครับ คุณต้องเชื่อมต่อบลูทูธกันก็เหมือนกับเชื่อมต่อหูฟังไร้สายอย่างเงี้ยเหมือนกันเลยครับ ทีนี้นะครับ ผมจะไปเข้าเล่นเกมเลยนะครับ ทีนี้นะครับคุณ อย่างงนะครับ เป็นการเล่นเกมจริงๆนะครับ เป็นการเล่นเกมที่เล่นกับเครื่องเจ้า Samsung Galaxy Note 10 2014 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือผมเชื่อว่ามันเหมาะแล้วนะครับ ผมจะเปิดบลูทูธให้มันเชื่อมกันเลยนะครับ นี่เนาะ เปิดบลูทูธ อันนี้ผมได้ตั้งค่าการเชื่อมต่อกันไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น มันจึงง่าย แค่กดทีเดียวเนี่ยรู้เรื่องเลยไหม รู้เรื่องเลย นอกจากใช้ในการเล่นเกมแล้วนะครับ มันยังใช้ในการดูหนังและฟังเพลงได้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกและใช้ร่วมกับเมนูได้ด้วยนะครับ เมนูหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเราก็ใช้ได้นะครับ นี่เลยเห็นไหม เนี่ยครับผมกดปุ่ม O นะครับ เมื่อกี้เนี้ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเมนูเนี่ยเรากดปุ่ม ไม่ใช่ O ดิกดปุ่ม B นะถ้าเราจะเข้าเมนูก็กดปุ่ม A นะเพราะว่าศัพท์มันจะคล้ายๆกับ Xbox นะนี่เห็นไหม นี่นะครับใช้จอยบังคับนะครับ ใช้จอยบังคับนะจะออกแล้วก็กด ตัวนี้ไปเลย เนี่ยครับเขาจะมีปุ่มที่รองรับการใช้งานต่างๆนะครับเนี่ยครับ ก็ออกได้เลยเห็นไหม เนี่ยครับมันใช้จอยบังคับแทนได้นะครับ มันไม่ต้องแบบว่าต้องไปเมคว่าต้องสัมผัสอย่างเดียวนะครับ คุณดูนะครับว่าเมนูมันก็เลื่อนๆอยู่เห็นไหม เนี่ยครับเนี่ยผมไม่ได้ขยับไม่ได้แตะมาเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม เท่ปะล่ะ ทีนี้นะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า ไปลุยกันเลยดีกว่า เกมที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นเกม Shadow Gun แล้วกันเนาะ Shadow Gun นี่เป็นเกมออนไลน์ที่คนทั่วโลกเขานิยมเล่นกันนะครับ ภาพสวยด้วย สมาร์ทโฟนสมัยนี้ไม่ใช่ภาพกะโหลกกะลานะครับ สวยกว่าเพทูอีกนะครับ บางเกมเนี่ย คุณจะไปเสียตังค์ซื้อแพงๆทำไมเนาะ คุณก็มีจอยตัวนี้ตัวเดียว โทรศัพท์สมาร์ทโฟนดีๆคุณก็มีอยู่แล้ว จริงไหมล่ะ นี่เลย ถ้าเกิดว่า เอ้ย เสียงมันเบาไปเราทำยังไง นี่ครับ ปุ่มเพิ่มเสียงมันอยู่นี้ นี่ครับ กดเพิ่มได้เลยนะครับ นี่ครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เนี่ยครับ คือมันอยู่ในจอยของมันอยู่แล้วครับ ใช่ไหมล่ะ ส่วนเกมนี้นะครับ ผมได้ตั้งค่าการใช้งานหมดแล้วนะครับ ว่าจะเป็นปุ่มยิง ปุ่มเดินเคลื่อนไหว เคลื่อนที่ เพิ่มแม็กอะไรก็ตามแต่ผมได้ตั้งไว้หมดแล้ว ทีนี้เรามาลองดูกันว่ามันจะ smooth ขนาดไหนนะครับ กับเจ้าจอยแพดตัวนี้นะครับ อยู่ที่เน็ต <laughs> อยู่ที่เน็ตนะเน็ต มาแล้วไปลุยกันนะครับ สงคราม นี่เลย ผมจะไม่ touch screen หน้าจอนะครับ ในขณะที่เล่น นี่ครับ คุณดูนะครับ คุณดูความลื่นไหลนะครับ นี่ครับ คุณดู เนี่ยกลิ้ง หลายๆคนก็จะเซ็ง เฮ้ย ทำไมเราสู้พวกมันไม่ได้เลย เพราะพวกมันใช้จอยครับ <laughs> ใช้จอยเหมือนกับที่ผมเล่นอยู่เนี่ยครับ เนี่ยครับ แต่เกมนี้บอกตรงว่าผมไม่ค่อยเก่งนะ ตายห่าเลยไง นี่นะครับ ก็จะเป็น อีกมิติหนึ่งนะครับที่ความสุขเนี่ยไม่ได้อยู่ที่เครื่องเกมเสมอไปนะครับบางทีสมาร์ทโฟนก็ตอบโจทย์ได้ทุกอย่างนะครับว่าจะเป็นการดูหนังเล่นเกมหรือฟังเพลงก็ตามแต่นะครับทุกอย่างนี้อยู่ที่ ตัวสมาร์ทโฟนและตัวนี้คืออุปสงค์นะครับที่ต้องใช้มันที่ต้องมีมันสำหรับคนที่เล่นเกมนะแล้วก็รองรับได้ เกมส่วนใหญ่รองรับได้เยอะมากนะโดยเฉพาะเกมใหญ่ๆนะครับเกมใหญ่ๆที่เขาแบบว่าภาพสวยๆกราฟิกงามๆอย่างเงี้ยก็เล่นได้หมดนะครับ เห็นไหมล่ะ ผมลองเกมนี้ต่อเลยแล้วกันเนาะ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะเพราะว่า มันยังไงอะ คือคุณจะต้องรู้ถึงคุณสมบัติของมันจริงๆนะครับเพราะว่ามัน ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็นแค่จอยธรรมดามันก็จะเป็นของที่ธรรมดาแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่ามันเป็นจอยที่แทนคำว่าเครื่องเกมนะครับมันก็จะตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าคุณไปเสียตังค์มากมายหลายพันเพื่อไปซื้อเครื่องเกมพกพาเครื่องหนึ่งที่จริงแล้วเครื่องเกมพกพาก็อยู่ที่ตัวคุณเนี่ยแหละครับคือสมาร์ทโฟนที่คุณมี ใช่ไหมล่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเข้าเล่นปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลยนะก็เข้าไปเกมนี้ภาพสวยด้วยนะเป็นเกมถือปืนนะครับเป็นเกมแนว FPS นะฮะ กราฟิกก็ขั้นเทพ รอหน่อยนะผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นกันยังไงนะครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เล่นไม่ค่อยเป็นนะ บางคนถามว่าพี่รองรับได้ ทุกเกมไหมครับผมบอกได้เลยว่าไม่ทุกเกมนะครับ เกมออนไลน์แล้วก็เกมออฟไลน์แต่ส่วนใหญ่ก็รองรับเล่นได้นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเกมสมัยนี้เขาก็ ประยุกต์และพัฒนากันมาไกลแล้วนะครับคุณไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของเอาไปแล้วแบบว่าเฮ้ยติดดอยทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ยไม่มีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเล่นเกมไม่ได้เขาก็ดูหนังได้นะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเกมจะเล่นคุณก็ดูหนังใช้ดูหนังใช้ฟังเพลงก็ได้นะ เจ้าตัว คลิปตัวนี้นะครับมันก็ช่วยคุณได้อยู่แล้วนะครับ ไหมล่ะแล้วไปยังไงต่อไม่รู้ผมก็งง โอเคเอาเป็นว่า แค่นี้ก่อนแล้วกัน หรือเปล่าหรือมาแล้ว หรือยัง <laughs>